สัตว์ประจำประเทศสิงคโปร์นะครับเอ่อรู้สึกว่าในข้อเก่าๆเนี่ยนะครับเราน่าจะมี ในเนื้อหาของประเทศสิงคโปร์อยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับสิงคโปร์ก็เป็นสมาชิกอาเซียน และก็เป็นสมาชิกอาเซียนกลุ่มแรกเลยเหมือนกับประเทศไทยเราเนี่ยแหละนะครับตอนที่เขาเซ็นสัญญาปฏิญญากรุงเทพ คือก่อตั้งสมาคมอาเซียนขึ้นมานะครับตอนที่มี ดรถนัดคอมันนะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยเซ็นที่กรุงเทพนะครับสิงคโปร์ก็ติดหนึ่งในห้าด้วยนะในการในการเป็นประเทศตั้งต้นนะครับในการเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาอาเซียนนะครับ สิงคโปร์ก็อยู่บริเวณทางข้างล่างนะถ้าเกิดดูจากแผนที่ประเทศไทยนะครับก็จะอยู่ข้างล่างมาเลเซียลงไปอีกนะครับโดยที่จะมีด่านโจโฮบารูนะครับที่กั้นระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์ตอนตรงนั้นนะครับทีนี้สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ที่ได้ถือได้ว่าเป็นประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับพูดง่ายๆว่าทั้งเอเชียเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยติดอันดับต้นๆเลยนะครับอาจจะเป็นรองญี่ปุ่นเป็นรองเกาหลีใต้มานิดหน่อยนะครับแล้ว พูดง่ายๆว่า top five เนี่ย top five เนี่ยนะครับสิงคโปร์เนี่ยติดอันดับแน่นอนนะครับ ข้อสอบข้อนี้ถามว่าสัตว์ประจำประเทศสิงคโปร์คืออะไรนะครับถ้าเกิดว่ามีใครเคยไปเที่ยวสิงคโปร์คุณน่าจะเห็นตัวที่มันเป็นตัวสิงโตนะตัวหัวเนี่ยเป็นสิงโตนะครับแต่ว่าลำตัวเนี่ยจะคล้ายๆเป็นเป็นปลานะครับเขาเรียกตัวนี้ว่าเมอร์ไลออนนะครับ มันก็จะเป็นที่ที่อยู่เป็นสวนสาธารณะของประเทศเขานะครับแล้วก็คุณก็สามารถไปนั่งดูสิงโตพ่นน้ำซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรลักเอ่อสำคัญอะไรมากมายนักนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะครับเมื่อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเมอร์ไลออนนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์ประจำประเทศสิงคโปร์ก็เป็นสิงโตนะครับสิงคโปร์นะครับเอ่อแยกออกมาจากสหพันธรัฐมาลายานะครับแล้วก็มาตั้งประเทศนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นนะครับผู้นำประเทศของสิงคโปร์ก็คือ ลีกวนยูนะครับลีกวนยูนะครับเอ่อสิงคโปร์มีทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีทั้งประธานาธิบดีนะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้นำนะครับของฝ่ายบริหารครับ นะครับนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำของฝ่ายบริหารเอ่อถ้าเกิดใครเคยได้ไปสิงคโปร์น่าจะ มองภาพความเจริญออกนะครับสิงคโปร์ไม่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถจะสร้างการท่องเที่ยวได้แต่สิงคโปร์สร้างทุกอย่างขึ้นมาเองนะครับเช่นคาสิโนนะครับสวนนกนะครับจะมี Universal Universal Studio นะครับอยู่ที่นั่น นะครับมีอะไรอีก นึกไม่ออกแล้วนะครับใครเอ่อจะไปเที่ยวก็ไปได้นะครับไม่ยากมากนะมีสายการบินที่บินตรงจากกรุงเทพนะครับแล้วก็บินตรงจากหาดใหญ่นะครับไปสิงคโปร์ได้นะครับ เวลาห่างจากประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงนะครับห่างจากประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงนะครับเวลาจะตรงกับมาเลเซียนะ เอ่อสกุลเงินจะใช้เป็นดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ ใช้เป็นดอลลาร์สิงคโปร์คุณสามารถแลกได้ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่า คุณไปเที่ยวนะแล้วไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วจะไปบรูไน ในในในทริปต่อไปเลยนี่นะครับ ผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปแลกเงินคืนนะครับ เพราะเงินสิงคโปร์กับเงินบรูไนเนี่ยค่าของมันเนี่ยนะหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สามารถจะใช้เงินสิงคโปร์ในบรูไนได้ สามารถใช้เงินบรูไนในประเทศสิงคโปร์ได้นะซึ่งมันเป็น เขาเรียกว่าจุดจุดร่วมอันดีเลยนะที่ประเทศในกลุ่มสมาชิกเดียวกันสามารถใช้เงินแบบเดียวกันได้ก็แปลว่าคุณก็มีความสามารถในการชำระหนี้ได้นะครับ นี่คือประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจที่สูงที่สุดในอาเซียนครับ